อันที่สาม หน้าประตูที่เปิดอยู่ สมมุติอันนี้เป็นสมมุติว่าอันนี้สมมุติละหมาดตรงนี้นะครับละหมาดตรงนี้เลยดีกว่า ประตูที่เปิดอยู่แล้วคนเดินไปเดินมาแล้วยืนละหมาดตรงประตูที่เปิดอยู่อันนี้เป็นมักโรอันนี้ชัดเจนนะครับ ต่อไปก็คือนมาสในถนน ตอกซอกซอย นะครับนมาสในถนนตอกซอกซอย เลยอย่าคิดนะครับว่าทุกแผ่นดินเป็นของอัลลอฮ์หมดจะละหมาดตรงไหนก็ได้ วามินซัมมา วะจิฮิลลาถ้าผมจำอายะกุรอานไม่ผิดที่ไหนก็ได้มีพระพักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็บอกเพราะนั้นเราก็ละหมาดบนถนน ละหมาดข้างฟุตบาทน่ากลัวมากเคยเห็นละหมาดข้างฟุตบาท นะครับเมื่อก่อนเนี่ยอิหม่านจัดทำกันทั้งนั้นนะครับอิหม่านจัดมากคือเป็นอิหม่านที่ จับแล้วน่ากลัวมากคือมันจัดซะจนกระทั่งมันน่ากลัวยืนละหมาดมันเฉยเลยข้างฟุตบาทจะละหมาดซะอย่างเพราะว่าพื้นแผ่นดินทุกตารางนิ้วเป็นของอัลลอฮ์หมดเวลาตีความศาสนาง่ายมากท่านบอกเป็นมักโรไปละหมาดได้ยังไงนะครับตอกซอกซอยถนนละหมาดเป็นมักโรนะครับมันไม่ใช่เรื่องที่สถานที่จะไปละหมาดเลย หรือในขณะที่นมาสนั้นก็มีคนผ่านไปผ่านมานะครับมีคนผ่านไปผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยก็คือคนยืนอยู่แล้วเราละหมาดอยู่หลังคนยืนเนี่ยมักโรมีคนเดินผ่านไปผ่านมา ถ้าสมมุติมีคนเดินผ่านไปผ่านมาแล้วไม่ได้รบกวนเขานะครับไม่ได้รบกวนเส้นทางเดินนี้เป็นมักโรแต่เมื่อใดก็ตามไปรบกวนการเดินผ่านไปผ่านมาของผู้คนเป็นฮารามเลย เป็นฮารามคือยกระดับจากมักโรเป็นปกติเนี่ยเป็นฮารามฮารามก็คือต้องห้าม นะครับต้องห้ามเลยแต่มักโรนั้นไม่ดีแน่นอนงั้นตรงนี้เนี่ยมีประเด็นเยอะมากอย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างให้ฟังจะไปละหมาดที่ไหนระวังดูตามาตาเรือให้ดีๆนะครับไม่ใช่บอกว่าฉันจะละหมาดซะอย่างตรงเนี้ย เป็นที่ของใครเป็นที่ของอัลเลาะห์หมดแหละไม่มีมนุษย์เป็นเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยอะไรแล้วก็ยืนละหมาดระวังด้วยนะครับต่อไป แต่ย้ำนะครับถึงแม้จะบอกฮารามห้ามทำตรงนั้นนมาสตรงนั้นในที่ที่เป็นการกีดขวางทางเดินของคนอื่นเนี่ยนมาสตรงนั้นไม่ได้นะครับนมาสตรงนั้นไม่ได้เป็นฮารามแต่ก็ไม่เป็นนมาสไม่เป็นโมฆะนะครับแต่ฮารามเท่านั้นฮารามตรงนี้หมายถึงว่าไม่ดีเลยนะครับใช้ไม่ได้เลยแต่นมาสไม่เป็นโมฆะนมาส ต่ออะไรข้างหน้าเป็นคบเพลิง เป็นอะไรนะครับเป็นคบเพลิงเป็นหลอดไฟเป็นแต่ไม่ใช่หลอดไฟอย่างนี้นะครับหมายถึงว่าไฟที่มัน อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ
แท่นธูป ที่ทำเป็นรูปธูป
แบบอย่างนั้นน่ะนะครับก็คือคบเพลิงคบไฟที่มันใช้กันในอดีตนั่นแหละนะครับ ก็ละหมาดตรงนั้นไม่ได้นะครับ ในห้องอาหารในห้องครัว หรือทุกที่ที่มีไฟนี่ไม่ใช่แสงไฟนะครับคือไฟเลยนะครับ
ไปจริงๆ
ไฟจริงๆไฟเลยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกคบเพลิงคบไอ้คบเพลิงคบอะไรที่เป็นไฟนั่นแหละนะครับผมนั่งนึกดูเดี๋ยวบางทีเรานึกภาษาแล้วก็นึกไม่ออกมีคบเพลิงแล้วมีอะไรอีกนะ โคมไฟแต่ไม่ใช่โคมไฟอย่างนี้นะ
กองไฟ
กองไฟอย่างเงี้ยพวกกองไฟพวกอะไรที่เป็นไฟอ่ะพูดง่ายๆสรุปก็คือเป็นไฟไม่ใช่ไฟนีออนก็แล้วกันนะครับอย่างนั้นแหละโอเค
ตะเกียงตะเกียงด้วยตะเกียง
ตะเกียง
แบบเก่าอ่ะใช้น้ำมันเนี่ย
ก็นั่นแหละ แต่ก็ผมว่ามันได้น่าจะได้นะมันไม่ใช่มันก็หมายถึงอย่างนี้แหละนะครับแต่ไม่ใช่คบเพลิงแน่
ส่วนมากวางข้างๆส่วนมากไม่วางหน้าวางข้างๆ
ก็ไฟเหมือนกัน
ครับนี่ข้างหน้านะครับข้างหน้าเลย หรือเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็ที่ข้างหน้าท่านละเอียดเขียนละเอียดยิบเลยนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อหรือเป็นที่ที่อะไรนะครับเป็นที่ที่มี อะไรนะครับ มีปัสสาวะขังอยู่ ก็คือที่ที่มันแบบเอ่ยมาแล้วแต่ละที่ก็นึกสะอิดสะเอียน หรือต่อหน้ารูป ปั้นรูปปั้นอันนี้แหละเป็นเรื่องใหญ่อันนี้แหละคือสิ่งที่โอเคมันชัดเจนสำหรับเราเลยก็คือในสถานที่มีรูปปั้น ที่มีชีวิตของเราเนี่ยมันแยกกันรูปปั้นที่มีชีวิตก็คือรูปคนก็คือมีชีวิตรูปสัตว์ก็คือมีชีวิตแต่ถ้าสมมุติเป็นอะไรรูปภาพ
รูปถ่ายรูปอะไรเงี้ย ครับ
รูปภูเขาต้นไม้พวกนี้ไม่เป็นไรนั่นเองครับว่านี่คือความหมายว่ารูปจะเป็นรูปวาดรูปถ่ายเหมือนกันแต่ถ้ามันเป็นรูปวาดรูปถ่ายที่มาจากสิ่งมีชีวิตถือว่าเป็นมักโรเพราะฉะนั้นรูปอะไร
ภูเขา
พวกธรรมชาติทั้งหลายแหละไม่เป็นไรเราถือว่าไม่มีชีวิตตรงนั้นไม่เป็นไรอันนี้ท่านบอกเลยนะครับว่ารูปถ่ายหรือรูปปั้นซึ่งอะไรซึ่งมีชีวิต นะครับยกเว้นถ้ามันมีอยู่คือรูปภาพคนรูปภาพอะไรก็แล้วแต่คุณก็เอาอะไรมาติดซะเอาผ้ามาปิดซะนั่นเองท่านบอกก็เอาผ้ามาปิดซะ
ปลา นี่ก็รวมทั้งปลาด้วยดิรูปปลารูปอะไรด้วย
ใช่ใช่ทั้งหมดเลยถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตรวมทั้งหมดเลยนะครับ แต่แล้วท่านบอกว่าหรือนะครับสมมุติว่า รูปภาพนั้นเป็นรูปที่เกี่ยวพันกับศาสนานะครับอย่างเช่นฮารอมอย่างเช่นอะไรที่เกี่ยวพันกับศาสนาหรือบรรดาชะฮีดนะครับ ท่านบอกว่า มันก็จะ อะไรนะครับ สวาบหรือภาคผลนั้นมันอาจจะลดไปแต่ก็มันยังทดแทนกันได้กับความที่เป็นมักโรนั่นเองคือหมายถึงว่าถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ยังดีกว่าโอเคมันทดแทนกันได้ก็อย่างน้อยที่สุดมันไม่มักโรซะทีเดียวมันก็ลดลงมาบ้างนั่นเองนะครับท่านถือว่า
เสื้อ
ยังดีกว่านะครับ
ได้ไม่ใช่
อีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านบอกว่า ในสถานที่ที่มีแต่จุนุบ จุนุบก็คืออาจจะหมายถึงว่าตีความว่าน่าจะเป็นที่นอนถ้าตีสมมุตินะครับเป็นที่ระโหฐานของมนุษย์ก็คือที่เฉพาะ นะครับในที่เฉพาะนะครับก็ไม่ดีท่านบอกเลยในสถานที่ที่มีจนุบนะครับไม่ได้บอกว่าฮาลาลหรือฮารอมด้วยหมายถึงสถานที่ที่นั้นเนี่ยมีการหลั่งจุนุบในส่วนตัวนี้ถือว่าไม่ดีหรือในที่ที่อื่นที่มีรูป นะครับแต่เป็นรูปที่ไม่ได้อยู่ต่อหน้าก็เหมือนกันก็ไม่ดีอยู่ดีนะครับแต่อยู่ต่อหน้าเนี่ยไม่ได้แน่นอนนะครับอยู่ต่อหน้าเนี่ยไม่ได้แต่ถ้าสมมุติว่าในสถานที่นั้นตรงนี้แหละที่ผมบอกว่า ขอดุอาถ้ามันเรามีสถานที่ที่ละหมาดจริงๆที่เป็นห้องนมาซเฉพาะเลยเนี่ยจะดีมากๆถ้าทำได้นะครับขอดุอาให้พวกเรามีริสกีกันทุกๆคนถ้ามีริสกีสามารถสร้างบ้านได้ผมจำได้มีอยู่เมื่อประมาณ25 ปีที่แล้วไปบ้านเพื่อนคนหนึ่งซึ่งบ้านไม่ใช่ใหญ่เลยนะครับแต่ตอนนี้เป็นวะฮบีหัวแบบหัวจัดจ้านไปเลยเสียดายมากเหมือนกันนะครับเขาทำห้องละหมาดไปเลยละหมาดได้ 2-3 คนทำเฉพาะเลยแล้วก็ คือเป็นเรื่องที่คือเข้าใจคิดถ้าเราสมมติเราทำบ้านได้คือเราทำได้งั้นจริงๆเนี่ยจะไอ้นั่นเลยเพราะถ้าคำนึงถึงสิ่งต่างๆนานาเหล่านี้เราต้องการสถานที่ที่เราทำนมาสนั้นให้เป็นที่ที่บริสุทธิ์จริงๆให้เป็นที่ที่ปลอดจากสิ่งต่างๆนานาเหล่านี้จริงๆเพื่อให้เป็นสถานที่ระหว่างเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงเนี่ยก็ดีพอคิดอีกทีมันก็เหมือนกับห้องพระเลยนะ แล้วก็เหมือนนะแต่เราจะไปตีความให้มันอย่างนั้นไม่ได้แต่หมายถึงว่าก็ต้องเป็นห้องเฉพาะหรือเป็นถ้าเราทำได้ขอดูให้เรามีริสกีถ้าทำได้ย้ำคำว่านี้คือถ้าทำได้นะครับมันก็จะดีแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องหลีกเลี่ยงไปแค่นั้นเองนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับอีกหลายๆเรื่องก็คือนมาสบนหลุมศพไม่ได้นมาสข้างหลุมศพไม่ได้นมาสบนหลุมศพแล้วก็นมาสโดยที่มีหลุมศพอยู่ข้างหน้าไม่ได้โดยเด็ดขาดหรือแม้กระทั่งนมาสใน สุสานนั่นเองอันนี้ส่วนใหญ่เวลาเขาพูดว่านมาสในสุสานนี่เขาก็จะไม่ได้มาสวาญิบกันใช่ไหมครับเพราะอาจจะมีนมาสที่ส่วนใหญ่ไปทำก็คือ อะไรล่ะนมาส คนตายอะไรนมาสเยนาซากันส่วนใหญ่ก็จะเลี่ยงเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ถ้านมาสอย่างอื่นก็ไม่มีใครทำอยู่แล้วนะครับโดยทั่วไป โอเค อีกนิดเดียวนะครับสุดท้ายแล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะเป็นเรื่องอากัมมัสยิดอันนี้แหละจะเข้าสู่รายละเอียดแต่เอาตรงนี้ให้จบก่อนก็คือ มาตราที่8882เขาบอกในขณะที่ถ้าเรานมาสนั้นมันเลือกสถานที่ไม่ได้ก็มีคนเดินพลุกพล่านถ้าจำเป็นต้องนมาสเดินพลุกพล่านแต่คำว่าเดินพลุกพล่านนั้นต้องมีข้อแม้นะครับไม่กีดขวางทางเดินถ้ากีดขวางทางเดินเป็นฮารามนะครับชัดเจนนะเป็นฮารอมถ้ากีดขวางทางเดินครั้งนี้เป็นฮารอมแน่นอนแต่ถ้าไม่กีดขวางทางเดินอย่างที่บอกเนี่ยอยู่ดีไปละหมาดข้างฟุตบาทเฉยเลยแล้วบอกไม่ได้ได้เวลาเราไม่ละหมาดตรงนี้เดี๋ยวเสียหายต้องยืนละหมาดตรงนั้นถ้าฮารามเลยนะครับในทัศนะท่านบอกเป็นฮารามฮารามก็คือใช้ไม่ได้ ถึงแม้ละหมาดไม่เสียก็ตามแต่ใช้ไม่ได้ถือว่าเรื่องนี้ห้ามทำพูดง่ายอย่าไปทำก็แล้วกันอย่าไปทำเสร็จแล้วท่านบอกว่าแต่ในบางพื้นที่เนี่ยมันไม่ถึงขั้น ไปขวางทางเดินเขาแต่มีคนเดินไปเดินมาในบ้านเราก็เหมือนกันมีคนเดินไปเดินมาเนี่ยท่านบอกโอเควิธีแก้นะครับหรือมีคนเดินผ่านไปผ่านมาก็วิธีแก้ก็คือหาอะไรมาวางข้างหน้านิดนึงนะครับวางข้างหน้านิดนึงก็คืออะไรมาวางก็แล้วแต่หรือท่านบอกท่านใช้คำว่า เอาไม้มาวางหรือพูดง่ายว่าเอาเส้นด้ายเอาเชือกเอาไม้มาวางหรือเชือกขึงไว้นิดนึงคำว่าขึงก็คือวางข้างล่างเลยไม่ใช่ขึงเป็นแบบนั้นนะครับหมายถึงวางให้รู้ว่านี่คือเขต นี่คือเขตนมาสนะครับหรือจริงๆแล้ว ผมคิดเองนะครับอันนี้ท่านไม่ได้พูดนะครับ พรมปูนมาสนั่นแหละนะครับผมกำลังจะพูดเลยว่าพรมปูนมาสนั่นแหละคือการกำหนดขอบเขตว่านี่นะขอบเขตตรงนี้นะคือขอบเขตเราก็